แต่พอเรากดตีอะกดสะบัดเมาส์ไปข้างหลังได้อยู่
เอาแล้วเหรอ เอ้าทำไมน้องทันมันอยู่ในพุ่มอ่ะ
แล้วก็ปกพุ่มอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะพี่พี่ไม่มองเลย
ไม่ ไม่เห็นน้องทันเป็นตัวหนวดอยู่ตั้งหลายเกมแล้ว
ไม่ผมตัวพุ่มเมื่อกี้ก็ตัวพุ่ม
เมื่อกี้เป็นตัวหนวดไม่ใช่ทักว่าน้องทันเอาน้องทันใช้ตัวหนวด
พกพุ่มมาด้วย
ไม่ ลงสิครับลงสิครับ
หมดแล้วล่ะหุ้ยนี่ไง โอ้ไม่ไม่วิ่งเว้ยเฮ้ย โอเค
อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ฝั่งตลาดเลย ฝั่งตลาดเลย โอ้ ทันมาเอาสไนไปกระบอกหนึ่งมา
มีมีมีอยู่มีอยู่เก็บมาละ
ห้า ห้าขีดนะ เลเวลห้าเลยนะ
ห้าขีดเลยเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปเอา
จะใช้อันไหนอันใหม่ไหมเอ็มพีเรียมอ่ะ
มีฮอมามีฮอมามีฮอมา
โอเค รีบเอาเด้อ
โอเคเลยเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
รีบเอาเด้อ เดี๋ยวหายกันเด้อ
โอเค
ใจคอจะให้ปืนพกจริงเหรอครับ
ให้แต่ปืนพกเหรอ
พี่เจอปืนพกอย่างเดียวกับสไนสองกระบอก
อู้ ไหนวะ
เอ็มพัดไอ้นี่มามันแรงเปล่าวะ แรงมั้ง เอ็มพัดเลเซอร์บ็อก
ปืนใหม่เหรอ
เออ
มี armor box
อ่ะ
ยิงสนุก
นะฮะ
ข้าลองยัง
ยิงสนุก
ข้าลองยัง
ยิงสนุก ถามว่าแรงไหมก็ตอบว่ายิงสนุก
เรียบร้อยครับผม กูว่าแล้วปืนพกเนี่ย
น้องทันน้องทันใต้บ้านน้องตัวหนึ่ง อยู่ชั้นสะชั้นนี้ กำลังขึ้นไปหาน้องอะ
เออ <chuckles> ลอยลอยเป๊ะนะ
เออ
โลตัสเข้าไปไม่เจอใครใช่ปะ
ยังชั้นหนึ่งไม่มี
มันไม่เต็มก่อนพี่
ข้างบน
อยู่บ้านเหลืองอ่ะตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้นั่นตัวนั้นน่าจะอยู่ชั้นสอง
เก้าเก้าแล้วพี่ก๊อฟ โดนพี่แล้ว
เออเอออยู่ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสามชั้นสาม อุ้ย
บ้านเหลืองคืออันไหน
นี่ อยู่ตรงนี้ ทัน
โอเค
เป็นไงครับผม
บ้านเก่า
มาแล้วครับผม สถานการณ์เป็นไงบ้าง โอ้โห มีแต่ควัน
โอ้มันขึ้นมันขึ้นมามันขึ้นมา
สถานการณ์ยัง
สถานการณ์ไม่ดีเลย
ไม่มีใครอยู่
ก้าวพี่มาแล้ว
เอ้ามันขึ้นมาตอนไหนวะทำไมไม่เห็นวะ
ไม่น่าอยู่เลยตรงนู้นน่ะ
The gulag now. If they survive,
โอ้โฮไม่ไหวเฉย
มันมี มันมีสองตัว
มีสองตัวอยู่ด้วยกัน
อยู่บนดาดฟ้าบ้านน้องทัน อะ
they are returning to base.
คือคือคือไม่รู้มันขึ้นมาตรงไหนไม่รู้ว่าทางขึ้นมันคือตรงไหนเลยไม่เฝ้าไม่ถูก
มานี่ละมาบ้านนี้ละ
Black site is secure. All clear.
เซ็งๆไง
ไม่เป็นไรเพื่อน
มีคน มีคนสามช่าว่ะ
กาวยิงปะทะ
มีสองมีสอง
ข้างหน้า ๆ ๆ
สอง
ลงหนึ่ง
หลังกำแพง หลังกำแพง เออ ลง สอง
ล่วงสอง
จัด ไป ๆ
มีอีกมีอีก
สวยครับผมเฮ้ยโอ้โหใส่เกาะอยู่โอ้โหก้าวข้างในครับ
โอ้โห
บ้าจริง
Ultima Lotus ผมไปไหนวะน่ะ ไม่มาช่วยเพื่อนเหรอครับ
เกือบน็อกแล้ว
ใจว่ะก่อน
เป็นกำลังใจให้ Regroup
โหลดเอาอยู่ใกล้ๆเลยโอเค
มีใส่ Loadout แล้ว
โอ้ยโหลดเอามาไปก่อนเลยกระสุนก็อยู่ใกล้ๆว่ะเอาว่ะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นใจ
Get to the new safe zone.
โอเคครับผม
Cash drop is inbound.
อย่าบอกนะว่าแคทก็มา drop แถวนี้อีก
เข้าไปเอากระสุนข้างในก่อน
กระสุนอยู่ข้างนอก
กระสุนอยู่ตรงนี้พี่
ไม่จิ้มพี่ก็หาไปเถอะ
แจ๋ว
แล้วนักการไปไหนกันต่อ
ไม่มีเกาะเลย
อื้อฮือ
หาพวกยิงอยู่ตรง
เราต้องการกล่องเกาะว่ะ
ลูกซองก็ได้วะมา
จังหวัดเรามีเรามีแค่สามแผ่นเหมือนกันเราจะแบ่งยังไง
นี่ไม่มีสักแผ่นเลย
ผมมีอยู่ เอานี่ไปแผ่นหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ตาฝาด
Gas is closing in.
นี่ไงคลังอาวุธ อื้อฮือ
ปีนไปได้ยังไงวะ
Your team has entered the safe zone.
เล่นไอ้สิ่งคีเยอะๆเดี๋ยวก็ทำเป็น
A squad mate has secured the hard drive. Make sure they reach the upload point.
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
อ๋อก้าวเข้าอ่ะ
เฮ้ย เกราะผมเยอะมากพี่ตอนนี้
แบ่งเก้าบ้าง
กำลังหาเกาะอยู่
แบ่งพี่บ้างก็ได้นะ
มาที่ผมพี่ เยอะมาก
ขนาดนั้นเลยบอกโอ้เยอะจริงว่ะ
เออ เต็มตู้ เต็มห้องไปหมด
สตันเนี่ย
ล้นแล้วเนี่ย อื้อฮือ รุนแรงจริง
ไม่มีคนมาแถวนี้บ้าง
อื้อฮือ
โอเค มีชุดหนึ่ง
อืมกำลังหาเกาะ
ก้าวไป
มีอยู่ห้าแผ่นตอนนี้มีอยู่ห้าแผ่น
อ่าเท่ากันถ้างั้น
บอก บอกมาเอาตรงนี้ ไม่เอามาเอานี่
ดื้อ
อ้าว อ้าว บั๊กเหรอ บั๊กงี้เหรอ
อะไร
เอา
รูปรูปเป็นปืนพกพี่
ทำไม
พกกล
อ๋อนึกว่าบั๊กตัวค้างอีก
แต่ว่าปืน
เออ
ปืนเป็นสไน
พี่เห็นเป็นกลว่ะ
เขาบอกเขาบอกบ้าปึ๊กกูโดดเล่นเลยเมื่อกี้อ๋อตกตึก
สรุปพี่ก้าวมีไหม
หึ
เกราะ แผ่นเกราะ
มีอยู่ห้าแผ่น
เอานี่ไป สอง แผ่น เอาแผ่นเดียวพอ
ไหนนะ
จะได้ครบ หก เอาไป
โอเค
เกราะมีเยอะไหม
มีเท่าพี่ก้าวเขาอะไร
เอาไป เอาไป เอาไปแผ่นหนึ่ง จะได้ครบ หก
<laughs>
จัดไป
โอเค เจ็ดแผ่นแล้วเนี่ย
ไอ้เขียว ๆ นั่นคืออะไรวะ อ๋อ ไอ้ตังค์นี่หว่า
เงินปะ เงิน
ตัง
แล้วอัปโหลดเราอยู่ตรงนั้นเสียด้วย
เอาเหรอนี่ของเราเนี่ย
ใช่เป็น stronghold ซะด้วย
เอ๊ะ เอาดิ
stronghold ที่คนกำลังตีอยู่ปะมันก็เลยมีวงอ่ะ
โอ้โห
มันกด ยู เอ วี ไม่ใช่เหรออันนี้
ถ้าเราเข้าไปเขาจะเห็นเราไหมใช่ไหม
ตายพ่อหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
ก็เอา เอาไอ้นี่ก่อน
เอาไอ้นี่ก่อนนานซะด้วย
เอาดิ เดี๋ยว cover
กดอยู่กดอยู่
ขวาก็ไม่มีอะไร
เอาเสื้อนะฮะ
ถอดเสื้ออะไรกันนะ
เสื้อสองตัวเลย
ได้เกาะส้มปะเออมันจะได้เกาะส้มอ่ะ
เอาไปเร็วไปเร็วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
ได้เงินกับเกาะส้ม
จะเข้าแล้ว
เข้าตองโฮใช่ไหมโอเคงั้นพี่เอาลูกซองไฟนะชาร์จแม่งลูกซองไฟเนี่ยแหละ
โอ้โห
ไม่เข้า เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง
เหมือนเห็นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตึกนี้
ไม่มีคน ไม่มีคน ดูจากสภาพแล้ว ไม่ เอ๊ย มีเปล่าวะ มันแปลก ๆ ว่ะ ผมขึ้นข้างบนเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เงียบเกินว่ะ
เฮ้ยมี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 ประตูเปิดหมดเลยของเปิดหมดเลย
นี่ไง hold the position อ๋อมันเป็น stronghold
แต่มันเปิดหมดแล้วอ่ะ
ใช่มันเป็น stronghold เดี๋ยวมันจะมันจะมีบอทมาบุกเรา
โอเค thunderz ยิงพูไปแล้ว
Upload has started. Set security. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
อ่ะมันไม่ให้พี่สีเขียวอ่ะไม่ใช่ใครเนี่ยพี่เหรอ
เนี่ยมัน มันต้องรอบอตมา
รอบอทมาแต่เราไม่รอก็ได้
อ่ะโอเค
อื ม เอาเรื่อง
Upload finished. Contract complete.
แล้ว แล้วเราก็จะรู้ map ต่อไป ซึ่งอยู่แถวนี้
มีทางมุดออกปะวะมันต้องมีทางมุดออกดิอ่ะเฮียมันปิดแล้วมันมีมีคนเอาสังกะสีมาปิดทางมุดออก
<laughs> ยิงออกมา
ก็เอามายึดต่ออะ ยึดต่อสิ ไปไหน
ก็ยึดยึดต่อสิยึด
อ่ะ
ยึดต่อสิเออ
ต่อก่อนก็ได้
ก็ไอ้มีคนบอกให้ออกมาก็เลยออกมาเลย
ใคร
<chuckles> ไม่มีใครบอก
ไม่รู้
<laughs> เอาแล้วกัดกรามมะเนี่ยเราอ่ะ
นี่ไงแล้วเราก็เข้าไปเอา loadout ได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ ๆ
พ่อหนุ่มกัดกรามหรือเปล่าเมื่อกี้
อื้อฮือ
ไอ้เหี้ยโหลดเอา
โอเคครับ
แต่เราไม่รู้จะหยิบอะไรก็เลยไม่เอา
ใช่
อืมไม่รู้จะหยิบอะไรเหมือนกัน
Your team is in the safe zone.
<laughs>
Enemy U A V overhead.
เอ้ย ยู เอ วี มา
อืมใช้จังเลย
เอ
Weapon Unlock
ขอไป ซื้อมาใช้บ้างดิ
Weapon Charm อ๋อ เนี่ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีทางออกตรงนี้เนี่ย
โอ้ตังค์ไม่พอ
ยู เอ วี อ่ะโอ้ซื้อผิดซื้อผิด
ปีเชียก็มาอยู่ตรงไหนที่ที่ซื้ออยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างล่าง
มา คุณมาซื้อหน่อยสิ
ซื้อให้
อีกคนนึงก็ซื้อผิดอีกคนนึงก็ไม่มีตังค์
ซื้อสักสามอันนะ
Hostile U A V in the area.
แต่ของเรามันก็เหมือนเปิด ยู เอ วี ย่อมๆอยู่นะเพราะเรายึดสตรองโฮไง
ใช่ ๆ
งั้นยังยังยังไม่ต้องกดไปหรือกดเลย
ไม่ต้องกด
เดี๋ยวเราจะเข้าวงหน้ากัน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
หรือว่าเราจะไปเลยอ่ะวงหน้ามันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไป
ตัดตัดซื้ออะไรไว้เมื่อกี้
ยู เอ วี โยนไปละ
เดี๋ยว
เก็บมาแล้ว
เก็บ เก็บก็
ซื้อกล่องเกราะให้นะ
โยน
เก็บมา
ก็ซื้อก็โยนซื้อมาให้เก็บ
เอาไม่ได้ถือเหรอ
อ้าว ไปยัง ไปยัง
ก็ซื้อสองอันไหม
อ๋อโอเคโอเค ใครจะรู้วะ
รวย
ใครจะรู้วะ
คนรวยเนี่ยใจเป้า
ตังค์มีหมื่นสี่
ปกติซื้อหลายอันปกติซื้อหลายอัน
ใครจะรู้วะ
ไม่ ไม่เหลือไปซื้อเพื่อนบ้างอะ
ไม่เหลือ
หลายเพื่อเพื่อเราไม่ตาย
ไม่ซื้อละ <laughs> เนี่ยไม่สำคัญห้าม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อแล้ว
ตาย
โอเค
ห้ามตาย
ห้ามตายครับบังคับห้ามตาย
ไม่เพราะยังไงเราก็จะชาร์จคนแรกอยู่แล้วเราไม่ใช่คนที่เหลืออยู่แน่นอน
อ๋อโอเค
โอเค ๆ
อุดมการณ์มั่นคง้
เอ ย
อืม แน่วแน่และชัดเจนครับผม
อืมอุดมการณ์เขาแน่แน่วแน่แล้วก็
ไม่มา ไม่มาไม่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 ขึ้นทางลาดเหรอไปทางไหนกัน
น่าจะขึ้นข้างบนนะ
เออน่าจะขึ้นทางบนนะพี่น่าจะขึ้นทางลาด ทางนั้นมันไปไหนได้
มันก็ต้องขึ้นทางนั้นไหมอ่ะ
อืม นี่ก็ขึ้นมาอยู่เนี่ย
มีมีกระสุนปืนตรงนี้
เลเซอร์เขียวก้าวป่ะเมื่อกี้
ฮะฮะ
อ๋อโอเค
ใช่
เปิดเปิดเลยไหม
กดเลย ๆ สักทีหนึ่ง
Friendly U A V online.
โอ้โห
Enemy counter U A V is
ไกลอยู่
พอดีเลย
active.
ไกลอยู่
มีตัวหนึ่งอะข้างหน้าคุณใช่ป่าวะอ๋อมาร์ค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไกล
อยู่ Stronghold
อยู่นู่นอยู่ที่ซื้อนู่น
มีเสียง
มันซื้อ มันซื้อ
ได้มอท่ามาแทนโอเค ยังไงตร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 ง
เดี๋ยวนะมัน มันกดต่อต้าน ยู เอ วี ไหมทำไมเราเห็นวะ
Enemy dropping into the A O.
ที่ซื้อ ที่ซื้ออ่ะ
Gas is inbound.
มึงบอกว่ามี คน drop มานะ
Marking new safe zone.
ก็ไอ้เมื่อกี้ไงไอ้ตรง ยู เอ วี อ่ะไอ้ที่มันที่มันซื้ออะ
โอ้ทุกคน
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
ไม่มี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 
ก็บินมาหา
ในบ้านในบ้านทำไมในบ้านโดน
โอเคล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง
ตัดตัดระวังตัด
อยู่ตรงที่ซื้ออยู่ตรง
ขอแต่แต่แต่
โอ้โห
ที่ซื้อ
โอ้มามามา
ตัดตัดถอยตัดถอย
โอ้โห แรงว่ะทันเดอร์
เฮ้ยเมื่อกี้ถ้า
โอเค ใน
เลเซอร์ใครวะ
ในบ้านว่าของ
เลเซอร์เราเลเซอร์เรา
ถอยมาถอยมาถอยมาตัดให้ถอยมา
กดอีกสักอันไหม ยู เอ วี มองไม่เห็นเลยเว้ย
นี่นี่อยู่บ้านนี้
อ่าอ่ากดให้ ยู วี
Gas is moving.
เฮ้ย
เอ้ย
นี่ไงมามาใกล้ๆคนนี้เลย
โอ้โหข้างบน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 
โอ้
น็อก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 
ล่วงหนึ่งแม่กดพอดีเลยว่ะ
Your team made it to the safe zone.
ก็ของเขามีไว้ใช้เฮ้ยขวาบน
โอเคโอเคเพื่อน
ตรงนี้มีตรงนี้มี
บ้านนี้บ้านนี้เออ
เก้าเก้าลองนะ
Friendly precision airstrike inbound.
เอาอันนั้นไล่ละพีเชียสไล่ละ
บนหลังคา
เฮ้ยซ้ายบน
ซ้ายก็มีไว้เฮ้ย
เยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดนพีเชียส
ตรงไหนพี่ทัศน์
โอเค
ไม่
นั่นแหละ
เราจะไปซ้ายก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่มาซ้ายก่อนซ้าย
ซ้ายก่อนก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
อ๋อแล้วพีเชียดมาตรงพี่คืออะไรไม่รู้วะพีเชียด
โอ้ยเอ้ย
มันมันดัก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 
พีเชียดมาพีเชียดมา
โอ
โอ้โห้
ย
นี่อยู่ในบ้านนะเนี่ยเข้าหน้าต่างเหรอต้องเข้าหน้าต่างมาทัน
เฮ้ยมันวิ่งไปดักนะ
มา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 
โอ้โดน support มีโดนมีโดน
อ๋อโดนสปอร์ต
โอเคโดนล่วงโดนล่วง
โดน
ขอคนนึงขอคนนึง
กำลังเข้ากำลังเข้า
มันอยู่อยู่อยู่รอบบ้านอยู่รอบ
มาอ๋อสุดยอด
โอ้ยโอเคตลาดวายพอดี
มีมีอีกนะมีอีกนะมีอีกนะ
มีอีกมีอีกยังไม่หมดอันนี้ซ้ำ
โอเคครับ
ไปไหนวะ
เสียงเท้า
ไม่เสียงเรา
เดี๋ยวใช้โดรนให้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อโอเคใช้โดรน
Hostile U A V in the area.
ใช้โดรนใช้โดรนโอ้โหเต็มเลย
ไม่โดนปิงปิงเลยปิงเลยตรงไหนบ้างปิงเลย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆอ่ะ
ใกล้ๆเราใกล้ใกล้เราสุดปิงเลย
มาเขียวมีไหมมาเขียวมีไหม
ใกล้ๆไม่มีนะ
เอ้าไปไหนวะเมื่อกี้เหมือนเหมือนมองผมอยู่นะ
อ๋อ
เอาตรงนี้เนี่ยตรงนี้เต็มเลย
ปิงฟ้าโอเคบ้านโอ้บ้านสูง
ตรงเราไม่มี
Gas is closing.
ปิงฟ้า เต็ม
เฮ้ย
Get to the new
เลยครับ
นี่ตรง
safe zone.
หลังคา
นี้ข้างบนบนหอ บนหอบนหอ
บนหอไม่มีนะ
ล้มล้มล้ม
มันโก้แต่ดิ
น่า น่าจะโค้ดใครก็ไม่เห็นน่าจะทันเห็นน่าจะโค้ดแล้วล่ะ
โอเคเฮ้ยเจอแล้วบนหอตัวหนึ่งบนหอมีตัว
ล้มแล้วล้มแล้วล้มไปแล้ว
บนหอมีตัว
ไม่รู้มีชุบนะ
Loadout drop headed your way.
บนหอมีตัว
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนล่อนล่อนมาหาพี่มีคนล่อนมาหาบนหัวพี่
มีมีเห็นละเห็นละเห็นละ
พี่อยู่ไหน
ชมพูชมพู
โอเค
โหยิงโคตรยากเลยปืนนี้
มันไอ้นั่นพี่มันเขาเรียกอะไรนะมันมันเพื่อนมันล้มไงมันก็เลยร่อนไป
โอเค
หมดเฮ้ยแล้วบ้านบ้านหลังนี้ดีกว่าอยู่ได้อยู่ได้
อ่า
ยึดยึดยึดก่อนยึดบ้านก่อน โอ้โห ชงช่างเหลือเกิน
มองเต็มเลยมองเต็มเลย
ปะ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 
เฮ้ยหลังหลังมองหลังมอง
โอ้โหโอ้โห นี่ไง snipe บนหลังคา
นอกนอกนอกวงมานอกวงเข้ามา
ล้ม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 ซ้ำซ้ำซ้ำ
Man down มีใครยิง snipe ไหม
รถมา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 
เยอะจังวะ
ชิบหายแล้ว
รถมารถมาอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
โอเค
มีบ้านบ้านสูงบ้านสูงยิงมา
โอ้โห
อุ้ย
บ้านล่างก็ยิงมาว่ะ
ตัดตัดถอย ตัดถอยชงฉางไปเพื่อน ข้างหลัง โอ้โห ยิงหลังว่ะ
ข้างล่างเมื่อกี้ที่พี่เห็นข้างล่างที่เห็นข้างล่างมันหิน
ใช่ใช่ข้างหลังยิง
มี
ใช่
มายับยับเลย
มีมาชาร์จมีมาชาร์จบ้านหลังมีมาชาร์จครับ
พีเชียด
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคนขาบโอ้โห
โอ้โห ไอตัวเดิมเลย
อะไรกับยู
มาชาร์จมาชาร์จมาชาร์จ
เอ วี วะโอ้ซาละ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 
ล่วง
เยอะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ
เออเออ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
เออ
โอ้โหล้ม
ล่วง
โอ้โหลูกซอง
โห
โอ้โหยากว่ะ
บ้าจริง
เป็นอะไร อะไรกับผีเครียดวะโอ้
ยากจัดครับผม
ตึง
ตึง
เยอะเกิน
ตึงจริง
ก้าวหนีไปมีมงกุฎด้วยพี่ไปล่ามงกุฎไปไหนไหนไหนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไปใกล้ๆก่อนก็ได้
โหปืนแม่งโคตรไม่ได้เรื่องเลย
ไม่โดนเลย ใกล้ไปใกล้ล่อไปโดดใส่หน้ามัน
เก้า เก้าทำได้
เออนั่นไง
โอ้โหระยะ
มันก็มีควันเยอะเหลือเกิน เปลี่ยนแม็กก่อนไหม
สองสองอันน่ะหมดแล้ว
เอ๊ะขึ้นหินไปแล้ว
อันนั้นนั่นหน้าพี่อะ
เฮ้ยเหี้ย
สวยเปลี่ยน เออ
เออ
เอาเรื่อง วิ่งก่อน วิ่งก่อน
โอ้โห
ได้ทำไม
เสียง
ตรงไหนดีวะเนี่ย
โดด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 ด้านหลังโดดด้านหลังดูหลังหลังละโดดรีโหลดรีโหลดข้ามข้ามลงไปข้างล่าง
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา ไม่โดนมาไม่โดนมา ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างโดดเลยโดดเลยโดดเลยอ้อมอ้อมหลังไปแล้ว
ปล่อยมัน ปล่อยมัน วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นั่น
กล่องกล่องกล่อง
อะไรนะกล่อง
กล่องอ๋อเงากล่อง
ฝันเฉย
โอ้ย
reload เป็นหลักยัง reload เป็นหลักยัง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้วีชีเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออ
ทันอยู่ ทันอยู่
อือ
ทันอยู่ทันอยู่
ทัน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 
อือ
กระโดดเข้าไป
ทัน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 
เออนอนก่อน <laughs> นอนก่อน
นอนกันนอนกัน
หายใจ reload เป็นหลักยัง
โอ้
โอเค
ปืนหลักปืนรองกระสุนเดียวกันเลย
โอ้โห
โอเค
<chuckles>
เออ
<laughs>
โอเค
เออเพิ่งรู้ว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี แค่รู้งี้ไม่ไปเก็บมาหรอก
เสียงอยู่
โคตร
ขวา
ขวาปะ
เบาเลยเอาแล้วนี่ยิงยิงมงกุฎได้แล้วเพื่อนไม่เกิดเหรอนึกว่าเพื่อนจะเกิด
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ เผื่อ เผื่อเกิดไม่มา เราก็ชวนวิ่งไปเรื่อย คอนเทนต์
เออเราเราก็นึกว่าจะเกิดเหมือนกันไปละวิ่งไปใส่เลยครับเสียงเขาอยู่ที่ไหนครับ
ข้างหน้า เก้าตัว
โอ้ยมีคนมองโอ้ย
ลงซ้าย
เนี่ย
สวยเก้า
เออ
ดงมอต้า
ไอ้เหี้ยใครมองกู
โอ้มีโฉบมีโฉบมามีโฉบ
โอ้ยใครมองหลังใครมองหลัง
หลังเขาหลังเขาหลังเขา
เอาข้างหน้ามีข้างหน้าข้างหน้าก็มีใส่อีกเกาะใส่อีกใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไป
ยัดไป ยัดไป เออ
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป เข้าบ้าน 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 สักหลังหนึ่ง
เอาเออนี่หลังนี้หลังนี้เออมุดมุดเข้าไปมุดเข้าไปเออ
เอาตรงนี้ก่อน เปลี่ยนปืนก่อน
มีกระสุน เออ
ซ้าย
ข้างบนมีนะข้างบนมีนะ
ขวาขวา ขวา บน โผล่หน้าต่างมาเมื่อกี้โผล่
หยุด หยุดหยุดหยุดไอ้
โผล่หน้าต่างมา
ไม่ได้ๆ
เหี้ยไม่ไม่หยุด
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เอาจริงดิ เสียเปรียบพี่ เสียเปรียบ
มัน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 
โอเค
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ
มีคน
เข้าห้องน้ำ
<laughs>
<giggles> เรียบร้อย
เข้าห้องน้ำหน่อยครับ
พูดเล่นนะเนี่ย
เข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
เออ ขอห้องน้ำหน่อยครับ
ใจ
เรียบร้อย
ก็ว่ามันเปิดยากจัง ปกติมันต้องดันไปแล้ว นี่มัน มันสู้นิดนึงอะ ประตูอะ
มันชิดตัวปกติปกติวิ่งไม่ถึงมันมันต้องเปิดแล้วไงอันนี้มันชิดตัว
เออ
ไอ้เอ้ย
Give it to me like.